เป็นลูกลิ้นเนี่ย
นี่เลย
แล้วเขาจะช่วยยังไงได้ล่ะทีเนี้ยเราไม่เกี่ยวนะตรงเนี้ยลูกลิ้นอ่ะ
ออกตัวแรงนะ
เรียวลิ้นหรือเปล่านะเฮ้ยกู
ตัดเลยครับตัดเลยตัดเลยตัดเลย
กูสองคนออกไป
ใช่ครับผม
ไปเลย
เอาจริงๆพี่หนึ่งกับผมนั่งกินกาแฟเฉยๆดีกว่า
เข้าใจไหมว่าทำไมวันนี้พี่ต้องมาอะไรด้วย
เพราะเดี๋ยว
หนูก็ไม่มีตัวตน
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยหนูก็ยังมีพี่
ไปต่อครับ
ไอ้กล้องไม่นิ่งเพราะว่ากำลังซูม
ใช่
เออ
แต่เวลาคนซูมแล้วคนน่าจะชอบเพราะคนเข้ามาเยอะเลย
ครับผม
ดูชัดดี
ไป12,000แล้ว
ใช่
ทางนู้นเลยค่ะเราคุยกัน
บอกว่าหลอดมีการออซอ
เปล่าสิ
น่าจะมีอยู่สองคนอยู่ในไลฟ์เนาะ
ออซอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป็นลูกลิ้นเนี่ย
นี่เลย
แล้วเขาจะช่วยยังไงได้ล่ะทีเนี้ยเราไม่เกี่ยวนะตรงเนี้ยลูกลิ้นอ่ะ
ออกตัวแรงนะ
เรียวลิ้นหรือเปล่านะเฮ้ยกู
ตัดเลยครับตัดเลยตัดเลยตัดเลย
กูสองคนออกไป
ใช่ครับผม
ไปเลย
เอาจริงๆพี่หนึ่งกับผมนั่งกินกาแฟเฉยๆดีกว่า
เข้าใจไหมว่าทำไมวันนี้พี่ต้องมาอะไรด้วย
เพราะเดี๋ยว
หนูก็ไม่มีตัวตน
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยหนูก็ยังมีพี่
ไปต่อครับ
ไอ้กล้องไม่นิ่งเพราะว่ากำลังซูม
ใช่
เออ
แต่เวลาคนซูมแล้วคนน่าจะชอบเพราะคนเข้ามาเยอะเลย
ครับผม
ดูชัดดี
ไป12,000แล้ว
ใช่
ทางนู้นเลยค่ะ